สวัสดีครับ ผมผู้สมัครสก.เขตบางนาครับ ดลสุข รุ่งเรือง เบอร์ 5 พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับผม ผมเกิดและโตมาที่นี่ตั้ง 30 ปีแล้วครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ก็เลยอยากจะเข้ามาพัฒนาและเปลี่ยนแปลงเขตบางนาของเราครับผม ผมเปิดร้านอาหารครับ คาเฟ่ที่บางนาเนี่ยแหละ เราอยู่ซอย 132 เพราะฉะนั้นก็มีลูกค้าเข้ามาพูดคุยบ้าง เขาก็เข้ามาพูดคุยถึงปัญหาต่างๆแบบโอ๊ยขับมาเนี่ยตั้งแต่สี่แยกบางนามาโอ้โห รถติดน้ำท่วมมีอะไรก็มานั่งบ่นนั่งคุยกันอย่างเงี้ยครับผมทำให้เราเข้าถึงคนบางนาได้มากขึ้นเข้าใจปัญหาของเขาได้มากขึ้น เพราะว่าเราเป็นร้านอาหารเนี่ยเขาก็มานั่งพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันอย่างเงี้ยครับผมเราเห็นถึงปัญหาแล้วนะ แล้วพอดีมีเพื่อน ที่เขาอยู่พรรคไทยสร้างไทยอยู่แล้ว คือคุณปณิธานประจวบเหมาะเขาก็เลยชักชวนเข้ามา ผมก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้เข้ามาที่จะทำเปลี่ยนแปลงพัฒนาบางนาของเราโดยตรง ถ้าพูดถึงความใหม่เนี่ย มันจะต่างจากที่เราดูในทีวีโดยสิ้นเชิง ในทีวีเนี่ยนะเราเห็นเขาก็ไปถ่ายทำมาเรียบร้อยแล้วแหละ แต่พอเราลงสนามมาจริงๆแล้วเราเห็นปัญหาที่เยอะขึ้น เราต้องเข้ามาแก้ไขที่เยอะขึ้น แต่คราวนี้พอเราลงมาปุ๊บเราก็ต้องแบบคิดทำไงให้มันเป็นรูปธรรมทำออกมาให้ได้ตรงนี้ครับ ผมเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาทุกอย่างโอ้ยถนนโอเค แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเราไปเดินตามพื้นที่ลงไปในชุมชนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบางคนก็ใช้วีลแชร์ แต่ ในชุมชนนั้นน่ะมันเป็นหินกรวด โหกว่าเขาจะไถตัวเองเข้าไปถึงเนี่ยก็มีปัญหาเราก็ต้องอยากจะเข้ามาแก้ตรงนี้ครับ มีครับน้ำท่วมครับ30 ปีที่ผมอยู่มาเนี่ย น้ำท่วมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องทำแก้ไขปัญหาไม่ให้น้ำมันท่วมตรงนี้ก่อนพอน้ำไม่ท่วมเนี่ยคนเขาก็จะเดินทางได้ปกติ 2 ถนนหนทางเนี่ยครับผม มันขยายไม่ได้แล้วแต่ทำยังไงให้รถไม่ติด โอ้คนบางนาเป็นคนที่อบอุ่นมากคนแก่คนผู้สูงอายุเขาคุยกันอย่างดีเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือแบบสตรีทฟู้ดผมอยากจะเข้ามาทำตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ย บางนามันเปลี่ยนไปแล้วผมคิดว่าบางนาเนี่ยมันคือประตูสู่กรุงเทพตอนนี้มันมีคอนโดเยอะขึ้นโรงงานก็เยอะขึ้นปัจจัยซื้อเรามีเยอะแต่กำลังขายเรามีน้อยครับผมอยากจะส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้บางนาครับผมอยากให้คนบางนาเลือกเบอร์ 5 ดลสุข รุ่งเรืองนะครับพรรคไทยสร้างไทยนะครับ